ยอมรับแย่จริง คีนชี้ต้องปรับตำแหน่งใหม่คาเซมิโร่หลังฟอร์มแย่เกมแดงเดือด รอยคีนมั่นใจว่าคาเซมิโร่จะยังอยู่กับแมนยูต่อไป แม้ว่าโดนวิจารณ์เรื่องฟอร์มการเล่นก็ตาม และแนะนำเอริกเทนฮากว่าต้องดันเขาขึ้นไปยืนสูงกว่าเดิมเล็กน้อย ผมคิดว่าเขาจะได้ลงเล่นอีกครั้ง และเขาจะอยู่ที่นี่จนถึงเดือนมกราคมเป็นอย่างน้อย คีนกล่าว สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะพูดคือแน่นอน ว่าเขาต้องเจอกับครึ่งแรกที่ยากลำบาก เกมแพ้ลิเวอร์พูล แต่เขาก็ทำได้ดีในเกมคอมมูนิตี้ชิลด์เช่นเดียวกับแมตช์เจอฟูแล่ม พวกเขาทำได้ดีกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่มีตัวหลักแค่ครึ่งทีม และก็ควรจะเอาชนะไบรตันได้ ส่วนตัวผมจะไม่ตัดสินใจผู้เล่นด้วยอายุ ผมดูผลงานภาพรวม เรากำลังพูดถึงนักเตะอายุ สามสิบเอ็ด หรือ สามสิบสอง ผมเคยผ่านช่วงนั้นมาแล้ว ผมยอมรับว่าเขาเล่นได้แย่มากในครึ่งแรก นักเตะลิเวอร์พูลมีความคล่องตัวสูงมาก แต่คนกลับมุ่งเป้าไปที่เขา แล้วบอกว่าความเร็วของคุณหายไปหมดแล้ว ผมยังไม่ตัดสินเขาหรือว่าดีหรือไม่ดีพอ บางทีบทบาทของเขาในทีมอาจจะดีขึ้น หากได้ยืนในตำแหน่งที่สูงขึ้นเล็กน้อย คาเซมิโร่โดนวิจารณ์หนักจากผลงานเมื่อฤดูกาลที่แล้ว แต่เขาพยายามอย่างเต็มที่เพื่อเอาชนะเสียงเหล่านั้นในซีซั่นนี้ และในนัดล่าสุดก็เป็นอีกครั้งที่มิดฟิลด์บราซิลเล่นได้ต่ำกว่ามาตรฐานในเกมพ่ายลิเวอร์พูลเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา เทนฮากตัดสินใจเปลี่ยนตัวคาเซมิโร่ในช่วงพักครึ่ง แล้วส่งโทนี่คอลเยอร์กองกลางดาวรุ่งลงไปเล่นแทน แต่การเปลี่ยนตัวครั้งนี้แทบไม่สร้างความแตกต่างใดๆ นอกจากนี้ยังมีข่าวลือว่าคาเซมิโร่อาจจะย้ายไปกาลาตาสลายด้วยสัญญายืมตัวก่อนเดดไลน์ตลาดตุรกีวันที่ สิบสาม กันยายนนี้ ขอขอบคุณภาพและแหล่งข้อมูลข่าวสนุก ดอท คอม ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ